ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEEL Front วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความล้ำหน้าทางการบินและยุทโธปกรณ์ทางทหาร กับสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตที่หลายคนรอคอย F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ที่กลับมาในลุคใหม่อันน่าทึ่งด้วยสีฟ้าเงางาม Shiny Blue โดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมอง ตัวลำเครื่อง F สามสิบห้า รุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้มีโครงสร้างเพรียวลมขนาดใหญ่เสริมความดุดันด้วยดีไซน์ Angular Armor ที่สามารถล่องหนจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นผิวสีฟ้าแบบ Army Shiny ถูกเคลือบด้วยวัสดุพิเศษสะท้อนแสงโชว์รูมออกมาเป็นเงางามทุกองศา เมื่อลำเครื่องจอดนิ่งอยู่ในโชว์รูมที่มีพื้นสีขาวเงางาม ทุกจุดสะท้อนแสงไฟบนตัวลำกลายเป็นภาพศิลปะที่สื่อถึงพลัง ความแม่นยำและความเหนือระดับด้านเทคโนโลยีทางการทหาร จากมุมมองด้านหลังอย่างใกล้ชิดเราจะเห็นท่อไอเสียขนาดใหญ่ สอง จุดที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ลาดเอียงรับกับแนวตัวลำอย่างกลมกลืน พร้อมเส้นตัดเฉียบคมที่ทำให้ดูแข็งแกร่งและลื่นไหลไปในเวลาเดียวกัน ด้านล่างของตัวลำเครื่องถูกออกแบบให้ มีระยะห่างจากพื้นเพียงเล็กน้อย แทบจะสัมผัสกับพื้นโชว์รูมแสดงถึงความแม่นยำในการออกแบบโครงสร้างและศูนย์ถ่วงที่ถูกคำนวณอย่างละเอียดทุกมิลลิเมตร ระบบอาวุธที่ติดตั้งใน F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ถูกพัฒนาให้เป็นระดับ Cutting Edge อย่างแท้จริงทั้งขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ รุ่นล่าสุดที่สามารถเข้าหาเป้าหมายด้วย เอ ไอ และเลเซอร์นำวิถีแม่นยำระดับจุดกึ่งกลางของเป้า ด้านใต้ของลำเครื่องมีช่องเก็บอาวุธลับที่สามารถเปิดปิดได้อย่างรวดเร็วภายใน ศูนย์จุดสาม วินาทีด้วยกลไกแม่เหล็กไฟฟ้าความเร็วสูง เสริมระบบปล่อยแบบเงียบเพื่อลดการตรวจจับและเสียง ตัวลำ F สามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่ที่ด้านข้างตัวลำ เคลือบด้วยสีฟ้าเงาวาวพิเศษในสไตล์เดียวกับตัวเครื่อง สะท้อนแสงไฟโชว์รูมอย่างหรูหราและเฉียบขาด ภายในคอกพิทของนักบินคืออีกหนึ่งจุดที่ไม่สามารถละสายตาได้ เทคโนโลยี Head Up Display แบบเต็มกระจกบนจอโปร่งใส สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถปรับแผนการบินตามสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ วัสดุภายในใช้คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาผสานกับหนังสังเคราะห์กันแรง G ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาวะที่มีแรงดึงมหาศาล ด้านบนของลำตัวและปีกมีการฝังเซ็นเซอร์ตรวจจับหลายระนาบ ทำงานร่วมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรได้แบบรอบทิศทาง ระบบการสื่อสารและควบคุมภารกิจทำผ่าน เครือข่ายควอนตัมที่ไม่สามารถแฮกได้พร้อมกับการเชื่อมต่อแบบ Low Latency กับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน มิติของโชว์รูมยิ่งขับให้ F สามสิบห้า ลำนี้ดูโดดเด่น พื้นสีขาวสะท้อนแสงในทุกองศาทำให้เส้นสายตัวลำดูคมชัดทุกมุมมองเผยรายละเอียดการออกแบบที่เหนือระดับ เมื่อไฟในโชว์รูมส่องกระทบตัวเครื่อง เราจะเห็นเฉดสีฟ้าเงางามเปลี่ยนระดับความเข้มตามมุมที่มอง คล้ายกับเครื่องบินมีการเคลื่อนไหวแม้จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ตัวเครื่องสามารถทะยานได้ด้วยความเร็วสูงสุดเกินแมค หนึ่งจุดหก พร้อมเพดานบินกว่า ห้าหมื่น ฟุตอีกทั้งยังสามารถทำ Vertical Takeoff ได้ในบางโมเดลเฉพาะภารกิจ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดคือระบบควบคุมพลังงานภายในตัวลำแบบไฮบริดที่สามารถลดการใช้เชื้อเพลิงในโหมดลาดตระเวน พร้อมระบบรีไซเคิลพลังงานไอเสียกลับมาใช้ในระบบช่วยระบายความร้อน F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ แต่มันคือศิลปะขององค์การออกแบบการพัฒนาและการสร้างสมดุลระหว่างความงาม ความเร็วและอำนาจการทำลายล้าง นี่คือเครื่องบินที่สะท้อนภาพอนาคตขององค์การสู้รบกลางอากาศ และคือบทพิสูจน์ของเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของมนุษยชาติ